สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ลุงมีเรื่องจะเล่าให้ฟังละกันเนาะ พอดีเจอเรื่องทดสอบตอนเช้า ก็เลยรู้สึกว่าต้องมาตั้งคำถามกับตัวเอง พอพอมันตั้งคำถามกับตัวเอง แล้วมันให้คำตอบกับตัวเองได้ ก็เลยต้องหยิบกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อที่จะบันทึก อันนี้มันเป็นสิ่งที่ เอ้ย ลุงเอาไว้ดู ลุงเอาไว้เตือนตัวเอง วันนี้ถ้าใครจะ เจอคนที่เขานินทาเรา ว่าร้ายเรา ใส่ร้ายเรา อืม สิ่งที่พี่ลุง ทำในวันนี้นะ ก่อนหน้านี้พี่ลุงไม่ได้มีการ ฝึกสมาธิฝึกจิต พี่ลุงก็จะโมโห คือถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงจะไปถึงบ้านแล้วแหละ อืม จะพูดจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่ คือด้วยความที่อารมณ์ร้อนของพี่ลุง พี่ลุงก็เลยรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะแบบว่าประกาศให้คนอื่นรู้ว่า ฉันไม่ยอมเธอนะ ฉันจะไม่ยอมแพ้เธอ แต่ณวันนี้ทำไมพี่ลุงยังนิ่งและยังตั้งสติได้ และเพราะว่าคำพูดพวกนั้นมันไม่สามารถที่จะมาทำร้ายเราให้เจ็บได้ เขาไม่ได้เอามาตีเรา เขาไม่ได้มามาทำร้ายเราอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งไอ้คำติฉินพวกนั้นอ่ะ มันไม่ได้มาทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราจะต้องถูกเหมือนเหมือนเป็นนักโทษเหมือนเราฆ่าคนตายอ่ะ เพราะฉะนั้น พี่ลุงจะไม่อนุญาตเลยให้ใครมาทำร้ายความรู้สึกของพี่ลุงเด็ดขาด ไม่ว่าจะสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ เมื่อก่อนมันอาจจะไม่ได้คิดได้ถึงวันนี้นะ แต่พี่จะบอกเลยถ้าเราผ่าน ถ้าเราผ่านการฝึกฝน ให้สมาธิอยู่กับเรา ไม่ปล่อยอารมณ์ออกไป ไปเหมือนคำพูด ปล่อยออกไป มันไปกระทบ แล้วเราไปทำในในกิริยาที่มันไม่ดีไม่งาม ถ้าคำพูดเหล่านั้น มันเป็นความจริง ยอมรับ แต่ถ้ามันไม่เป็นความจริง แล้วเราจะต้องไปดิ้นรนและไปอธิบายให้เขาฟังทำไม เพราะในสิ่งที่เขาพูดนั่นมันไม่ใช่ความจริง ความจริงมันก็คือความจริง แต่เราไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปป่าวประกาศให้ใครเขารู้ว่า เอ๊ะ สิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราพูด เฮ้ย มันต้องเป็นความจริง ฉันต้องสวยเลิศเพอร์เฟกต์ มันไม่ใช่เลย อะไรรู้ไหม มันเป็นสิ่งที่รู้สึกว่า เฮ้ย พี่ลุงภูมิใจมาก การที่พี่ลุงเอาชนะ อารมณ์ของตัวเอง เอาชนะใจของตัวเอง ขอบคุณเขา ขอบคุณคำพูดนั้น มันไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยพี่ลุงจะหมดกำลังใจเพราะพี่ลุงมีเป้าหมายชัดเจน พี่ลุงตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจนว่าพี่ลุงขอใช้ชีวิตที่มีความสุขและเป็นอิสระในทุกสิ่ง อะไรก็แล้วแต่ที่ส่งมาเป็นบททดสอบอารมณ์ของพี่ลุง มันจะไม่เป็นผลอีกต่อไป ความมุ่งมั่นและตั้งใจของพี่ลุง ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนเขาจัดสรรมาให้เราให้ให้เป็นบททดสอบอารมณ์ของเรา พี่ลุงปล่อยเลย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นใครจะว่ายังไงพี่ลุงไม่สน ไม่สนเลย ขอบคุณตัวเองอย่างเดียวขอบคุณ จิตใจของตัวเองอย่างเดียวขอบคุณอาชีพการงานของตัวเองอย่างเดียวขอบคุณเงินเข้ามาทุกช่องทางอย่างเดียว วันนี้มันยังไม่ได้ประสบความสำเร็จสูงสุดแต่มันต้องดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น คุมสติให้อยู่คุมสติให้กับให้อยู่กับปัจจุบันอารมณ์ของเราทำยังไงก็ได้ให้มีความสุขในทุกวัน มีความสุขเรื่อยๆมีความสุขขึ้นไปอีกมีความสุขขึ้นไปอีกสิ่งที่เราได้แล้วเรา พี่ลุงประทับใจในความเป็นตัวของตัวเองในวันนี้มากเลยคือ ไม่ว่าคำพูด ของใครก็แล้วแต่มันไม่สามารถทำร้ายความรู้สึกของพี่ลุงได้ นี่แหละ สิ่งที่พี่ลุงภูมิใจในตัวเองมากอะไรก็แล้วแต่มันไม่สามารถทำให้มันมาทำลายความรู้สึกของพี่ลุงได้ โอเคนะคะ วันนี้นะ จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตที่เข้มแข็ง คนที่อ่อนแอไม่มีที่ยืนในโลกใบนี้ สู้ๆ เข้มแข็ง ขอบคุณตัวเองรักตัวเองมากๆนะคะ ไปแล้วนะขอบคุณค่ะ